สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเล่นเกมจับคู่คำกับภาพกันนะคะ เป็นคำที่ประสมด้วยสระเอา ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเล่นเกมกันเลยค่ะ คำที่หนึ่ง เสา สอเสือ สระเอา สอเอาเสา เด็กๆคะ เสาคือภาพไหนเอ่ย ให้เด็กๆดูที่ภาพแล้วลองบอกคุณครูสิคะว่า เสาคือภาพที่เท่าไหร่คะ เฉลยนะคะ ก็คือภาพที่หนึ่งนั่นเอง เก่งมากๆเลยค่ะ ข้อต่อไปนะคะ เข่า ขอไข่ สระเอา ไม้เอก ขอ เอา เขา ไม้เอก เข่า คำที่สองคือคำว่าเข่านั่นเองค่ะเด็กๆ และมีใครรู้ไหมคะ ว่าเข่าก็คืออวัยวะที่อยู่ระหว่างขาและต้นขาของเรานั่นเองค่ะ ภาพไหนคะเด็กๆ ถูกต้องแล้วค่ะ ภาพที่สองนั่นเอง และคำสุดท้ายนะคะ เท้า ทอทหาร สระเอา ไม้โท ทอ เอา เท้า ไม้โท เท้า คำที่สามของเราก็คือคำว่าเท้านั่นเองค่ะเด็กๆ และภาพไหนเป็นภาพเท้าคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ ภาพที่สองนั่นเอง